ที่สำนักวิทยาบริการตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่สถานศึกษา ทุกเส้นทางมุ่งตรงมาที่นี่ และที่สำคัญนะครับ ที่สำนักวิทยาบริการของเรานั้น มีอุปกรณ์ที่สะดวกทันสมัย ครบครันให้เพื่อนๆพร้อมใช้งานเลยครับ
ติดตามสิ่งดีๆจากเราผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook Fanpage หรือ ยู บี ยู Library
ห้องสมุดในสวน Green Library สวนสวย ร่มรื่น เย็นสบาย สะอาดตาดี
พื้นที่แห่งการสร้างสรรค์เพื่อการแบ่งปันและทบทวนได้ตลอดเวลา
บริการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพิ่มความสะดวกสบายและใช้งานง่ายค่ะ
รวดเร็วทันใจ ยินดีให้บริการ แม้จะเรียนหนักแค่ไหน ก็มีให้ยืมไปอ่านทุกอาทิตย์นะครับ
ศูนย์กลางเทคโนโลยีการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้ พี่ๆให้บริการเป็นกันเองมากค่ะ
บริการทรัพยากรการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน มาอ่านหนังสือที่นี่บ่อยมากครับ ทิ้งตัวได้ทั้งวันที่ Co-working Space
ศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ ด้วยสารสนเทศที่หลากหลาย ทีม support ดูแลดีมาก
ใส่ใจสังคมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คาเฟ่สวยหรู มุมถ่ายรูปมากมาย ต้อง ยู บี ยู Library ครับ
จุดนัดหมาย พักกายพักใจ แลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องเช็คอิน ยิ้มทุกครั้งที่มา สำนักวิทยาบริการ
สำนักวิทยาบริการตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่การศึกษาทุกเส้นทางมุ่งตรงมาที่นี่ สวัสดีค่ะ ที่นี่สำนักวิทยาบริการ หรือหอสมุดกลาง หน่วยงานที่ให้บริการทั้งทรัพยากรสารสนเทศ เทคโนโลยี และนวัตกรรมการเรียนรู้ แก่ชาวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและชุมชน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และนำพาทุกท่านไปสู่เป้าหมายอย่างมีความสุข และมีรอยยิ้มทุกครั้งที่นึกถึงเรา จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ ศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ด้วยสารสนเทศที่หลากหลาย ศูนย์กลางเทคโนโลยีการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้ พื้นที่แห่งการสร้างสรรค์และแบ่งปัน บริการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพิ่มความสะดวกและใช้งานง่ายๆ บริการทรัพยากรการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้และการใช้สารสนเทศอย่างเท่าทันและมีจริยธรรม จุดนัดหมาย พักกาย พักใจ แลนด์มาร์คที่คุณต้องเช็คอิน รวดเร็ว ทันที ยินดีให้บริการ ใส่ใจสังคมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ติดตามสิ่งดีๆจากเราได้ในทุกช่องทาง